อย่างผู้สื่อข่าวของเราค่ะวันนี้ไปพูดคุยมากับผู้ประกอบการรถโดยสารสาธารณะนะคะในจังหวัดสุราษฎร์ธานีอย่างบริษัทพันทิพย์จำกัดค่ะเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยช่วงโควิด
ครับ ครับ
-19 ตัวเองก็ได้รับผลกระทบนะเพิ่
ครับเดือดร้อนหนักเลยทีเดียว
งจะดีขึ้นมาในช่วง
ครับ
ต้นเดือนหรือว่าช่วงประมาณมีนาเมษายนที่ผ่านมานี่เองแต่พอราคาน้ำมันมาปรับเพิ่มขึ้นอีกก็เริ่มได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ ครับ
แต่ก็เข้าใจค่ะที่รัฐบาลเองก็ต้องแบกรับเรื่องของการตรึงราคาน้ำมันดีเซลต่อไปซึ่งผู้ประกอบการถึงแม้จะได้รับผลกระทบแต่จากนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวไปพูดคุยกัน
ครับ
ทั้งในส่วนสมาคมทั้งในส่วนของกรมการขนส่งทางบกจะทำยังไง
ครับ
ให้ผลกระทบไม่มากและไม่ต้องไปขึ้นราคาโดยสารให้ประชาชนได้รับผลกระทบลองไปฟังความคิดเห็นของผู้ประกอบการรายนี้กันค่ะ
อ่าฮะ ครับ
ก็ทราบว่าวันที่1พฤษภาคมนี้ก็จะ ปลดเป็นละลอกละลอกนะครับ ทางผู้ประกอบการเดินรถเองก็แน่นอนจะต้องส่งผลกระทบแน่นอน และเราก็มีการปรึกษาหารือกันว่าทำอย่างไรให้ผู้โดยสารเนี่ย ได้รับผลกระทบกระเทือนน้อยที่สุด นะครับแล้วก็ให้ ภาครัฐช่วยบ้างแล้วเราผู้ประกอบการเองก็คงจะต้อง รับไปบ้างนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็พยายามที่จะให้มีความเดือดร้อนน้อยที่สุดนะครับ เราจึงทราบจากทางสมาคมกิจการรถโดยสารประจำทางไทย จะมีการประชุมปรึกษาหารือกับกรมการขนส่งทางบกและต่อกระทรวงคมนาคมเพื่อที่จะหารือนะครับเราเข้าใจว่า รัฐเองก็ไม่สามารถที่จะพยุงราคาได้ตลอดนะครับเพราะว่ารัฐก็ต้องมีหลายภารกิจนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรึกษาหาทางออกที่ดีที่สุดนะครับให้ทุกฝ่ายเนี่ยได้อยู่กันได้อย่างมีความสุขนะครับ
ครับผมนะครับราคารถโดยสารสาธารณะ
ค่ะ
ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันที่จะส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน
ค่ะ
เพราะถ้าราคาน้ำมันแพงขึ้นแล้วไปปรับขึ้นค่าโดยสารนั่นหมายความว่าพี่น้องประชาชนก็ต้องควักเงินจ่ายค่าโดยสารมากขึ้น